สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ อ้าว โอ้เอาไปผืนเดียวก็พอลูก โอเคค่ะไปมัดผมไปมัดผมไปเลยเราจะเข้าจำปาดงกันแล้ววันนี้เดี๋ยวแม่จะเข้าไปส่งหนูนะคะ นี่นะคะก็เตรียมของเข้าจำปาดงนะอันนี้กระติบข้าวนะคือห่อถุงไว้มันจะได้ร้อนๆอันนี้ นี่กับข้าวบ้านเรานะคะ <laughs> แล้วก็ต้มหน่อไม้เนาะนี่ก็จะเป็นผัดกะเพรา เออทำไมมันหลายถุง อืมจะทำอะไรก็ได้ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเดินทางแล้วค่ะตื่นเช้ามากเลยมินน้อยคนเก่งมากเลยลูก เฮ้ยเก่งจังเลย <laughs> เราจะไปแวะเซเว่นกันไหมวันนี้ หนูจะซื้ออะไรนะ
เล่นเองหนึ่งก่อน
เล่นที่ไหนลูก
เล่นที่ตลาด
เล่นที่ตลาดโอ้ย
ยังไม่มีตลาด
เออเดี๋ยวไปเล่นเด้งดึงเดี๋ยวตอนเย็นชวนป้าแอนป้าแอนไปเล่นเด้งดึงที่ตลาดอะไรนะบ้านอะไรนะ นู่นน่ะ ใช่ที่กุดลือคำมาลูกเดี๋ยวไปเอาตังค์ให้นะ
แล้วมีตลาดนัดด้วย
ใช่มีตลาดนัดด้วยมีเด้งดึงด้วยเดี๋ยวชวนป้าแอนไปนะลูกนะขี่ขี่อะไรนะสามล้อป้าแอนไปใช่ไหม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาตังค์ให้นะ ใช่ขี่รถตุ๊ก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 ไปเลย โอ้ย เอาไปบอกพ่อเลย บอกพ่อก่อนเอาบอกพ่อก่อนหนูกลับก่อนนะคะบอกพ่อก่อนแล้วลูก
หนูกลับแล้วนะคะ
หนุ่มนี่แหละ
<laughs> หนุ่มนะฟ้า
นมบ่ นมแท้
เช้านะ เช้า
เจ้าทำไมวะ
เดี๋ยวก็ได้มาแล้วเดี๋ยวปิดเทอมก็มาอยู่กับพวกใหม่แล้วอยู่กับเบ๊ะอ้วนอยู่กับเบ๊ะจอย
กลับมาลงนะ ลงเขาเนาะ มันไม่ ไม่เที่ยวนะ
หนูก็ต้องไปโรงเรียนพี่พอไปโรงเรียนมินน้อยก็ไปโรงเรียน
โรงเรียน เรียนเก่ง เรียนจริงเป็นหมอ
แล้ว ปิดเทอมแล้วก็มาเล่นด้วยกันไหม
จะเป็นอะไรจะเป็นหมอ
อืมมินน้อยจะเรียนเป็นหมอแล้วลูกมาฉีดยาให้พ่อใช่ไหม
จะเป็นหมอเหรอ เดี๋ยวจะเป็นหมอเหรอ
ฮะ เดี๋ยวพ่อพ่อไม่สบายพ่อไม่สบายก็มาฉีดยาให้ พ่อก่อน เออโอ้วันนี้พระเยอะมากเลย
มามาแล้ว มาหยอง มาหยอง มาหยองมาหยอง ไปดูดิ
นี่นะคะก็ นี่มะพร้าวตาชาญนะคะตกใจเลย มันลูกใหญ่มากเลยพ่อนี่ดูดู ลูกหนึ่งนะนี่ โอ้ย นี่ ลูกหนึ่งอ่ะใหญ่มากนะสามลูกเต็มกระสอบทุกคน เนี่ยก็เป็นหวายด้วยนะแกก็ฝากมาให้ป้าสวนผักนะคะ นี่ ดูแอดมิน มาวันเดียวกระเป๋าเสื้อผ้า เมื่อเริ่มเทิม เศร้าแล้วตอนนี้เศร้าแล้วใครบางคนกินกล้วยไหมลูกกินกล้วยไหมคะ ฮะ กินกล้วยไหมคะ
กิน กิน
กินกล้วยไหม
กินกิน
หนูจะเอาไปไหมนี่หนูอ่ะนี่นี่ หนูจะไปบ้านไหมลูก เอาใส่กระเป๋าให้น้องนะลูก พี่บอยใส่กระเป๋าให้น้องเลย
เดี๋ยวเคย
เตะ
อยู่
ผมผมยิงกระเตะผมกัน
อืม
อันนี้คืออะไร คือ
ขอไข่
ข้าว
อะไรข้าว
นี่ไง
ไม่ใช่ ตัวข้าวไปกินนั้น
นี่คืออะไร เอ้ย
อะไรลูกต้นข้าวเหรอ ไหนนกล่ะ นกทำยังไง
โอ้นี่
นกมันบินอยู่บนภูเขาอ่านี่บอยทำนกให้แล้ว ฮะ มีปีกด้วยเหรอโอ้ยนี่ไง
นี่ไง
อยากให้นกสาว
ฮะ
สามตัวเหรอ
อ๋อ
นกสามตัวบินอยู่บนท้องฟ้า อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้ด้วยเหรอ
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ด้วย
โอเค
เราจะไม่พูดนะคะถ้าพูดถึงว่าจะกลับที่เศร้าทันที
นกเป็นฝูงใช่ไหม
โอ้นกเป็นฝูงเลย นกหรือกาหึ
กา
หึกาเลยมันตัวสีดำ เออแจ๋วมากเลยเนาะแต่เราต้องซื้อ
ไหนให้เบสดูสิ
ต้องซื้อปากกานะ ปากกามันจะหมดไว
หมึกมันจะหมดแล้วเนี่ยน้อง
หมึกมันจะหมด แล้วทีนี้ยางลบมันล่ะ ใช่อะไรลบ
ยางลบอันเชน
บอก โอ้
เอาใส่ที่ปาก
ใส่ในปาก ใส่ทำไมในปาก หึ
ก็เดี๋ยวมันหมุนได้แล้วมัน้ก็เป็น
โอ
ไหนพี่พลอยวาดให้เดี๋ยวพี่พลอยวาด พื้นที่ให้ต่อเอา
อ่ะ
วาดข้าวข้าวข้าว
เออมีถนนด้วยมีแปลงข้าวด้วย
ข้าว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 
เราเอาหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมลูก
ข้าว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 
ข้าวข้าวข้าว
น้ามินอ่ะ
ฮะเอาวาดน้องไอ้มันด้วยเหรอ
เอาว่าน้องแอดมินด้วย <laughs> ไหน ไหนน้องแอดมินอยู่ไหน
แอะแอะ
เออ น้องแอดมินอยู่ในบ้านเหรอ ออกมาจากบ้านแล้วน้องแอดมินน่ะ เอาเอา
ใช่
เออ
มีโครงด้วย มีขา มีเท้า
เอาจุกผมด้วย
มีแขน
นี่ผมจุกด้วย <laughs> เอ้ย เอาเริ่มมีเสียงหัวเราะแล้ว อืม ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่อง
ชงริมไหน
ว่า
เดี๋ยว
กลับนะอืมจะดอกเอาไว้
พี่พลอยด้วย
โอเค
นะช่วงตอนนั้นนะ
พี่พลอยอยู่ตรงนี้
พี่พลอยอยู่ข้างนี้นะ
<laughs> อยู่ข้างเบ๊ะเหรอ
ใส่กางเกง มีเท้า มีมือ
เอ้าน้ำลายใหญ่แล้วน้ำลายโอ้ยบลอได้บลอได้บลอได้อืม มันแย่งผู้สาวกันแล้ว หมามันแย่งผู้สาวกันแล้ว <laughs>
มีวาดอะไรอีก
เออ เดี๋ยวเราแวะซื้อปิ้งเนาะลูกเนาะ
วาดไปจ่อย
ฮะ
วาดไปจ่อย
วาดไว้จอยด้วยเออจับมือกับมินไหม
ไม่จ่อยอยู่ข้างบน
เอาหมึกหมดแล้ว เอา หมึกก็ไม่หมดเร็วจัง <laughs>
ไง เดี๋ยว
เอ้าโป๊ะจะไปไหน โป๊ะจะไปส่งมินเหรอ เอ้า <laughs> เอ้ย
อ้าว
เอ้า โป๊ะจะเอารถไถเข้าบ้านเหรอ โป๊ะจะไปไหน
นี่
<laughs> เฮ้ย ไหนโอ้มีใครบ้างมีใครบ้าง
มีอะไรมีมีพี่พรนี้เบ๊ะ
เออ
เอาใครอีก
อันนี้เราอยากอันอันพี่พลอยอันนี้วิน
โอเค
เอา <laughs> เขาอยากอยู่กับเบ๊ะ
แล้วเติมผมเติมผมให้ก่อน
เออเขาอยากอยู่กับเบ๊ะ
อ้าว
เฮ้ย
นี่ไง
เออ
อ่ะ หมึกมันหมด
เออ
มา
มันต้องซื้อหมึกมาเติม
เอา
ไหนล่ะ ระบายดีๆสิลูกเดี๋ยวหมึกหมด กระดานมันใช้ได้แต่หมึกมันจะหมดก่อน
มันเหมือนกระดานที่โรงเรียนคุณครูที่คุณครูใช้สอนนะแม่ มันจะลื่นๆ
อืม
อันนี้ก็ใช้หมึกแบบของคุณครูแล้วเขาก็จะใช้แปรงลบ
อืม อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ พร้อมเดินทางเข้าจำปาดงนะคะไปส่งมินน้อยมินน้อยยักไหลยักไหล